สวัสดีค่ะ เรามาส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินกันนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ราศีมังกร พฤษภ แล้วก็กันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์สถิตอยู่ราศีมังกรพฤษภกันก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ขอพลังงานของคนรักเก่าชาวราศีพฤษภกันและมังกรนะคะ คนรักเก่าชาวธาตุดินค่ะ คุณและชาวธาตุดินนะคะ มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ขอพลังงานของผู้ที่มาชมคลิปนี้นะคะ กับคนรักเก่าของคุณเนาะว่าคุณเป็นคู่กันแบบไหนนะคะ Healing Family Issue ค่ะ เยียวยาปัญหาครอบครัว ชีวิตรักของคุณจะดีขึ้นเมื่อคุณให้อภัยพ่อแม่ ว้าว Engagement ค่ะ การมั่นหมาย ความรักของคุณกำลังก้าวขึ้นไปอีกขั้น Financial and Career ค่ะ การเงินและอาชีพกำลังเป็นปัญหาในความรักครั้งนี้นะคะ Codependency การเสพติดค่ะ การเสพติดคนรักนะคะกำลังส่งผลต่อชีวิตของคุณนะคะโอ้ Reconciliation ค่ะ Reconciliation ไพ่ใบนี้เกิดขึ้น การ Reunion ว้าว Free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้ควบคุมชีวิตของตัวเองแล้ว ชาวธาตุดินค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า คนรักเก่านะคะ เป็นคู่ที่เหมือนจะได้คุยเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ กันแล้วเนาะ แต่เผอิญดันมีปัญหาการเงินและอาชีพเข้ามานะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ติดแฟนติดคนรักมากๆเลยนะคะ ชอบแบบ skinship นะคะ ชอบอยู่ใกล้ แต่ทีนี้เนี่ยเป็นปัญหาอะไรที่ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือ control ได้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้พวกคุณเนี่ยต้องแยกจากกัน แต่ทีนี้เนี่ยมีไพ่ของ reconciliation เข้ามาค่ะ เป็นไพ่ของการกลับมาของบางคนจากอดีต ทีนี้ทำให้อยากรู้แล้วนะว่าเป็นอดีตแบบไหนเนาะ อดีตแบบอดีตชาตินี้หรือว่าอดีตชาติไหนนะคะ โอเค เราได้ guideline และเดี๋ยวเราขอไพ่ ขอเปิดเพิ่มเลยดีกว่าเนาะ ขอเป็นไพ่พันตาค่ะ ขอพลังงานไพ่พันตานะคะ บอกถึงความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุดินและคนรักเก่านะคะ คนคุยเก่านะคะ หรือคนเก่าๆที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรเขาคนนั้นของชาวธาตุดินนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ ชุบ โอ้โห กับดักค่ะ คนคนนี้กำลังติดแงก ติดแงกอยู่กับอะไรก็ไม่รู้บางสิ่งบางอย่าง น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เพราะว่า financial and career เนี่ยขึ้นมาเป็นลำดับที่2เลยนะคะ ผลผลิตค่ะ ใช่เลย คนคนนี้นะคะกำลังติดแงกกับบางสิ่งบางอย่างที่รอให้ออกดอกออกผลนะคะ รอที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ตัวเองเนี่ยเคยหว่านเอาไว้ เคยหว่านเมล็ดพันธุ์ เคยปลูก เคยสร้างเอาไว้นะคะ ว้าว พิธีกรรม คนคนนี้นะคะ เขามีความคิดถึงคุณค่ะ คิดถึงแบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอ้คุณดูสองภาพนี้นะคะ เป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ นอนแบบเนี่ยค่ะ มีบริบทท่าคล้ายๆกันเลยนะคะ เป็นคำว่ากับดักและพิธีกรรม ทีนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นการยึดติดค่ะ เป็นการที่คุณสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะแกะกันออกไปจากความคิดหรือความรู้สึกนึกคิดได้เลย คุณคิดถึงกันแบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้น มองว่าไพ่ใบกลางนี้นะคะ ผลผลิตเนี่ย อาจจะเป็นผลผลิตของความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ที่ทำให้ความรู้สึกอ่ะมันไม่สามารถที่จะตัดออกกันได้ง่ายๆเลยอะค่ะ ว้าว ดวงชะตานะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ต้องบอกเลยว่า คุณทั้งคู่มีดวงชะตาที่ผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะคะ คุณทั้งคู่เป็นเหมือนผลผลิตของ ทำไมเรานึกถึงคำว่า star seed ล่ะ เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เป็นคู่ที่มีภารกิจร่วมกัน ว้าว ไพ่ใต้สำรับนะคะบำเรอสุขค่ะ และคำสัญญา โอ้โหใต้ของใต้ไปอีกเป็นพันธนาการนะคะ commitment นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าชาวธาตุดิน คุณและคนรักเก่านะคะ ยังมีความผูกพัน ยังมีความคิดถึงกันอยู่เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะไพ่บอกว่าให้คุณเตรียมตัวที่จะดูแลตัวเองให้เต็มที่เลยค่ะ อะไรที่เป็นความสุขของคุณนะคะ คุณก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไป hang out กับเพื่อน หรือคุณจะไปดูแลตัวเองนะคะ ตัดผมนะคะ หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ เปลี่ยนบุคลิกลักษณะท่าทาง เปลี่ยนการแต่งตัวอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะทำนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีเลย แล้วมีคำนี้เกิด โอ้โหคำสัญญา promise ค่ะ แต่ว่ารูปเนี่ย มันเหมือนกับการที่จะเนี่ย แล้วมันมาต่อกับ commitment เลยนะคะ เป็นไปได้เลยว่าคนรักเก่าของชาวธาตุดินเนี่ย ตอนนี้กำลังมีแผนการหรือกำลังมี plan ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะผูกมัดคุณเอาไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอดูต่อกันเลย ดูไพ่ Key of Love นะคะว่า ชาวธาตุดิน คนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินคะ ขอพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ ใครที่มีพลังงานที่แข็งแรงนะคะ ขอพลังงานมวลรวมนะคะ ของคนรักเก่าชาวธาตุดินส่งมายังไพ่นี้หน่อยค่ะ ณ บัดนาว กระบองเพชรค่ะ นิสัยส่วนตัวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ อาจเป็นนิสัยของความขี้โมโห ความจู้จี้จุกจิก หรือบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ ต้องอาจจะมีปัญหาการมีปากเสียงกันนะคะ ความทรงจำค่ะ คนคนนี้นะคะยังคิดถึงอดีตที่เคยมี ที่เคยร่วมเดินทางไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าคนคุยเก่านะคะ เขายังคิดถึงเสียงของคุณ คิดถึงรอยยิ้มของคุณ คิดถึงภาพถ่ายของคุณ คิดถึงหลายสิ่งหลาย ๆ อย่างที่เขาเคยคิดฝันไว้ว่าอยากที่จะใช้เวลานะคะ เติบโตเรียนรู้ไปกับคุณไพ่ใบนี้นะคะ ออกมาเป็นใบที่3เติบโตเนาะขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะโยงกับคำว่าผลผลิตนะสิดูเห็นไหมคะพวกคุณสองคนเป็นคนที่รักธรรมชาติเหมือนกันแล้วก็มีความคิดที่ว่าอยากจะเติบโตไปด้วยกันนะคะค่อยๆเพาะพันธุ์จากเมล็ดพืชนะคะกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่มั่นคงแข็งแรงมีความฝันในอนาคตร่วมกันค่ะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะนะคะ โอ้โหโลกนี้มีแค่เรา มันตรงกับไพ่ใบนี้เลยนะคะเนี่ย codependency ค่ะ คนคนนี้เป็นคนติดแฟนค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เวลาถ้าได้มีแฟนมีคนรักนะ เป็นอะไรที่ รู้สึกเหมือนคล้ายๆว่า ไม่ต้องการคนอื่นเลย โลกนี้มีแค่เราสองคนนะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มั่นคงนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะให้คุณออกไปไหนอะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่ทาโร่ขยายต่อเลยว่า คนรักเก่าของชาวธาตุดินเนี่ยเป็นอย่างไรตอนนี้รู้สึกอย่างไรสถานการณ์ของเขาตอนนี้เป็นอย่างไรชีวิตดีดีหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่น เราขอไพ่ข้อความจากเขาหน่อยดีกว่าอยากรู้จังเลยว่าเขาเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุดินคะ ขอพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะพลังงานคนรักเก่าของชาวราศีกันย์พฤษภและมังกรค่ะ ขอส่งพลังงานมาที่ไพ่ Special Card นี้นะคะคุณอยากบอกอะไรกับชาวธาตุดินคะ ทนไหวแต่ไม่ทนนั่นมันมาตรงกับคำว่าเมื่อกี้ที่เราเปิดเนาะว่ามีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ชอบนะคะสิ่งที่คุณเป็นแต่ว่าคุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดนั่นแหละนะคะ Come back to me กลับมาได้หรือเปล่านะคะเป็นคำที่เขาอยากบอกกับคุณน่าจะเป็นอะไรที่ เดี๋ยวต้องเปิดก่อนยังไม่อยากพูดเอ้ยฉันเสียใจค่ะ I'm sorry ค่ะ เราเข้ากันไม่ได้ จึ๊บมาสองคำเลยขอกอดหน่อยได้ไหมและโอ้เป็นคำถามนะคะเนี่ยเธอเคยรักฉันจริงๆหรือเปล่า น่าจะมีพลังงานของชาวธาตุดินหลายคู่หลายคนที่เข้ามาดูนะคะเพราะว่า คำพูดเนี่ยไม่ค่อยจะสอดคล้องกันเท่าไหร่เลยนะคะมีบางคนที่รู้สึกทนกับพฤติกรรมของชาวธาตุดินหรือธาตุดินเนี่ยอาจจะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขาแต่เราถามถึงคนรักเก่าอยากจะบอกอะไรนะคะอาจจะเป็นพฤติกรรมของชาวธาตุดินก็ได้ที่ทำให้คนรักเนี่ยรู้สึกทนไม่ไหวเลยไม่รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่เขาก็อยากบอกว่าเขาเสียใจนะคะแล้วก็ฝากถามด้วยนะว่าคุณอะเคยรักเขาจริงๆหรือเปล่าเนาะมา เขาบอกว่ามากกว่านี้ไม่มีให้คุณแล้วค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะอย่าหายไปอย่างนี้โอ้โห ชาวธาตุดินคุณทำอะไรเอ่ยลองไปอีกลองจากนั้นอีกก็รักแล้วดูแลหน่อยได้ไหมนะคะโอ้ยอะไรเนี่ยฉันขอโทษ โอเค พลังงาน คนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ น่าจะมีหลาย generation มากๆเลยนะคะ ขอจัดการหน่อย มันจะ มีคนที่รู้สึกผิด อาจจะทำผิด ไม่ใช่อาจจะหรอก ทำผิดแหละกับชาวธาตุดิน เพราะว่ามีคำว่าเสียใจและขอโทษเกิดขึ้น และมีความน้อยใจเกิดขึ้น เคยรักจริงๆไหม รักแล้วดูแลหน่อยได้ไหม แล้วก็แบบประมาณว่า ทนไหวแต่ไม่ทนนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของ เดี๋ยวนะ เราขอจัดเลย ขอจัดกลุ่มนะคะ เพราะว่าน่าจะมีชาวธาตุดินที่น่าจะเป็นหลายเวอร์ชันที่เข้ามาดูนะคะ มีเวอร์ชันแรกนะคะ รักแล้วดูแลหน่อยได้ไหมนะคะ ทนไหวแต่ไม่ทนแล้วเคยรักฉันจริงๆหรือเปล่านะคะ คนที่รู้สึกเสียใจก็มีนะคะ ว่าฉันเสียใจนะ ขอโทษนะ อย่าหายไปแบบนี้เลยนะคะ กลับไปได้ไหมนะคะ แล้วก็อยากที่จะบอกว่า มากกว่านี้ไม่มีให้แล้วนะคะ เราเข้ากันไม่ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอีกพลังงานนึงคือคุณสำคัญที่สุดเลย เราขอกอดหน่อยได้ไหม ประมาณนี้เลยนะคะ คำรวมๆเนี่ยอาจจะเป็น ที่เป็น โค้ดที่น่าสนใจก็จะเป็นคำนี้เลยที่เรามองนะ คุณสำคัญที่สุด นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คนคนนี้ ถึงจะตัดพ้อต่อว่ายังไง ก็ยังเป็นคำถามที่เคยรักจริงๆหรือเปล่า นั่นแปลว่าถ้าเธอหรือเขาไม่ได้ มีความรักความสนใจใยดีนะคะ เขาก็คงที่จะไม่เรียกร้อง ถามหาความรักจากชาวธาตุดินเนาะ สุดท้ายแล้วเรามองว่าชาวธาตุดินน่ะยังเป็นคนที่สำคัญ สำหรับคนรักเก่าอยู่นะคะ โอเค ยังไงก็มีคำว่าเสียใจแล้วก็ขอโทษกลับมาด้วยนะคะ เรามาดูต่อกันเลยให้ไพ่ทาโร่ขยาย ถ้าพลังงานมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พลังงานมาหลายหลายๆพลังงานส่งมาเลยนะคะเนี่ย อาจจะมีคนที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณนะคะ หลายๆคนที่มาดูแล้วก็พยายามจะส่งข้อความแทรกเข้ามาตลอดเลยนะ อยากให้คุณได้รับได้รู้นะคะ โอเค เราก็เปิดรับเพราะว่ายังไงถือว่าเป็นแรนดอมแบบทุกคนสามารถดูได้ นะคะ ขอพลังงานของคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ คุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ คุณจะทำอะไรไหม มีการวางแผนอยากจะทำอะไรหรือเปล่าเลยคะ โอ้ เสน่หารักคุณหลงคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นลูกคนเดียวหรือลูกคนเล็กก็ได้นะคะ ที่อาจจะดื้อหน่อยอยากเรียกร้องความสนใจนะคะ อยากให้คุณสนใจ ขอพลังงานไพ่ทาโร่ค่ะ บอกถึง สถานะของคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ รู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินคะ ตอนนี้คุณมีความคิดความรู้สึกอย่างไรกับ ชาวธาตุดินนะคะ ชุบ โอ้โห The Sun ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินหรือคนส่องชาวธาตุดินเราขอบอกก่อนเลยว่าเขาคือความสุขของคุณ คุณก็คือความสุขของเขา เปิดมาใบแรกคือ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ นะคะ แต่เราจะรู้สึกดีกว่าถ้า The Sun มาเป็นใบสุดท้าย <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรต่อนะคะ แต่ที่รู้ๆเลยเนี่ยว่าความรู้สึกในใจเนี่ยตอนที่ได้พบได้เจอกันน่ะ แล้วความรู้สึกตอนนี้ที่ยังมีอยู่ก็คือ เป็นความรู้สึกที่คุณก็ยังเป็นความสุขของเขาอยู่ ยังเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ร่าเริง เป็นคนที่ เขามองเห็นแล้วว่าเหมือนเป็นแสงสว่างที่เข้ามาเติมเต็มหรือ ช่วยทำให้ส่วนที่ขาดหายในชีวิตเขาอะค่ะ มันสมบูรณ์นะคะ โอ้โห ถ้าไพ่ The Sun เปิดขึ้นมาใบแรกก็ไม่อยากจะเปิดอะไรต่อไปแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องดูสถานการณ์ถูกไหม คนรักเก่าชาวธาตุดินเป็นยังไงล่ะ อุ๊ย ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้คนคนนั้นนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะชาวธาตุดินตอนนี้นะคะ มีชีวิตที่สุขสบายดีค่ะ คุณ don't worry เพราะว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องการงานแล้วได้รับชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่บ้างานมากๆเลย เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วไพ่ Queen of Wands บอกเลย ว่าเขาเป็นคนมีเซนส์ด้วยนะ มีเซนส์ มีจิตสัมผัส สามารถที่จะประมาณว่าอย่างรู้นะคะ แล้วยังเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยด้วยนะคะ โอ้โอ โอ้โอ เห็นไหมเอ่ย พลังงาน6ถ้วยนี่มาทุกคลิปของคนรักเก่าเลย นี่เป็นเทศกาล reunion หรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> Reunion Festival โอเค แต่อันนี้คือมาก่อนเลยนะ พวกคุณอะ ยังไงหมอรู้ว่ายังไงไพ่6ถ้วยก็ต้องออกมา เพราะว่ามันมีคำว่า reconciliation ตั้งแต่แรก ถูกไหมล่ะ 6ถ้วยออกมาก็ไม่น่าจะตกใจหรอก เพราะว่าคู่รักช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่จะต้องปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ไพ่6ถ้วยเป็นไพ่ของการกลับมาของคนรักของคนที่เคยรู้จักกันมานานแสนนานค่ะ อาจจะเป็นรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้รับพลังงานของคู่รัก twin flame เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ จักรวาลส่งมาให้เราส่งเขาเรียกว่าอะไรสื่อสารกับคุณที่ได้มารับฟังเนาะ เพราะว่าเราน่าจะเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกนี้ดีที่สุดเลย เอ้ย ไม่ดีที่สุดหรอก แต่ว่าเป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกแบบนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ พลังงาน6ถ้วยนะคะ การกลับมาของคนรักในอดีตชาติ คนที่คุณไม่สามารถเอาเขาออกจากหัวได้เลย ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่ว่าคุณจะเคยรักใครมาก่อน ก็สามารถตัดทิ้งได้ง่ายๆนะคะ สักแป๊บก็ลืมนะคะ ถึงจะเจ็บช้ำมากแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ได้ผูกพันมากขนาดนี้ ขนาดคนนี้ไม่ทำให้คุณเจ็บมากมายด้วยซ้ำนะคะ บางทีแค่คุยกันแป๊บๆแล้วก็หายไป แต่ทำไมคุณรู้สึกว่าคุณรู้จักเขามานานแสนนานค่ะ บางทีคุณนึกภาพนึกหน้าเขาได้ ได้ยินเสียงเขาข้างๆหู โดยที่คุณยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้พยายามที่จะนึกถึงขึ้นมาเลย ก็ เขาเรียกว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกค่ะนะคะ เป็นพลังงานเก่า เขาเรียกว่าเป็น สัญญาเก่าสัญญาเดิมที่ ทำให้นึกแล้วก็ รู้ได้ขึ้นมา เป็นการตื่นรู้ เป็นการรับรู้ได้เองโดยสัมผัส เขาเรียกว่ามันเป็นปัจเจกบุคคลอะนะ รู้ได้โดยตัวเองนะคะ โอ้โห ตอนนี้คนคนนั้นของชาวธาตุดินนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานนะเนี่ยนะคะ โอ้ ใช่เลยนี่ ตรงกับไพ่ใบนี้ คือไพ่ใบนี้ยังไงก็ต้องอ่านแบบนี้ เพราะว่าไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ เป็น สถานะ เขาเรียกว่าที่ เป็นสถานการณ์ที่มีปัญหาการงานรอบด้านเลย คนคนนี้ตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องการงานอยู่ อาจจะกำลังเคลียร์เรื่องงานทำอะไรไม่ลงตัวนะคะ เขาฝันที่อยากจะประสบความสำเร็จ เอ๊ะ เราขอทำแบบนี้ดีกว่า โอเค ขอพูดอย่างนี้เลยนะว่า คนคนนั้นนะคะ มีความคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณค่ะ ตอนนี้เขาทำงานที่หนักมากแล้ววุ่นวายใจนะคะ อยากจะย้ายที่อยู่ค่ะ อยากจะเปลี่ยนงานค่ะ เพราะว่างานที่ทำอยู่มันมีปัญหารอบด้าน มันรู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการทำสิ่งนี้ เหมือนเขาได้รู้ตัวแล้วว่า เขาน่าจะมีเส้นทางเส้นใหม่ที่ รอเขาอยู่นะคะ ส่วนคุณนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะ คุณประสบความสำเร็จในชีวิตดีนะ จริงๆความสำเร็จในชีวิตก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็น CEO ระดับโลกหรือว่าอะไรแบบนี้หรอก แต่สำหรับคุณอะคุณเต็มพร้อมในตัวเองแล้ว คุณเป็น The Sun คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณอยู่ตรงจุดนี้ คุณรักตัวเองได้ นี่แหละคือ ชัยชนะของคุณแล้วนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ โอ้โห พอบอกว่าคนคนนี้อยากเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นมาเลย นะคะ Temperance ค่ะ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การย้ายงาน การย้ายบ้าน การโยกย้ายเปลี่ยนที่เรียน คือการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้โห Devil เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาจากความเสน่หาค่ะ ความเสน่หา ความ คลั่งไคล้ ความหลงไหล ความคิดถึงที่มันสุดๆ ความคิดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มัน intense มากกว่า การคิดถึงในเรื่องของความรักค่ะ เป็นอะไรที่เขาเนี่ยนะอยากจะมาสัมผัส อยากจะมากอดคุณนะคะ หากคุณยังไม่ได้พบได้เจอกัน เป็นการคุยกันผ่านสื่อโซเชียลธรรมดาเฉยๆ เคยแค่ อาจจะ โทรหากันได้ยินเสียงกันประมาณนั้น แต่รู้ไหมคะว่าคนคนนั้นนะเขาเฝ้าฝันละเมอเพ้อถึงคุณมากๆเลยค่ะ รู้สึกที่อยากจะ มาเติมเต็มให้คุณนะ เห็นไหมคะ เนาะ โอเค เราต้องอ่านแบบ ปกตินะคะ โอเค คนคนนี้เขาฝันถึงคุณค่ะ เขาละเมอถึงคุณ เขา อาจจะมีเรื่องอะไรที่มัน ลึกซึ้งที่ในหัวเขาที่เขาคิดนะคะ ประมาณนี้ เราอธิบายแค่นี้ก็พอเนาะ โอ๊ย The World พลังงานของคนรักที่อยู่ไกลกัน เนี่ย พอบอกว่าติดต่อทางสื่อสารทางโซเชียลใช่ไหม The World ขึ้นเลย เป็น World Wide Web ก็ได้ คุณเจอกันผ่านสื่อออนไลน์นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลค่ะ ไกลจากคุณแน่ๆแหละเนาะ อยู่ไกลกันนะคะ อุ๊ย 10 ถ้วยมาตำแหน่งของ 6 ถ้วย เฮ้ยทำไมมันดีจังเลยนะ ชาวธาตุดินคนคนนั้นน่ะเขาอะนะคะมีความคิดที่อยากจะกลับมาหาคุณนะคะให้เขาเคลียร์งานเสร็จก่อนนะคะและเขาจะทำให้คุณเห็นแน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเป็นยังไงคนคนนี้บอกเลย พลังแห่งความมั่นนะคะมันมาสะเทือนเราแบบสุดๆเลยนะคะเพราะว่า ไพ่เดวิลเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรเป็นพันธนาการที่จะร้อยลัดความรักไปมากกว่าความสนิทเสน่หาอีกแล้วค่ะความรักเนี่ยมันจะไม่มี passion ได้เลยถ้ามันขาดแรงจูงใจในเรื่องนี้เอาต้องบอกแบบนี้เลยนะเพราะว่าเราก็อยู่ในโลกที่มันเป็น แบบนี้เนาะที่มีทั้ง ความรู้สึกนะคะที่แท้จริงแล้วก็ความรู้สึกที่มากระทบเนาะแต่ว่าคนคนนี้เขาสัมผัสได้ว่าคุณนี่แหละนะคะคนของใจคุณนี่แหละคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยเรามองว่านะ10ถ้วยขึ้นในตำแหน่งของ6ถ้วยตัวเขาก็มีการตื่นรู้แล้วเช่นกันนะ เขาเหมือนมองไปยังอนาคตแล้วว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้คะเป็นที่เขาจะเลือกให้เป็นคนในครอบครัวเป็นพ่อของลูกเขาเป็นแม่ของลูกเขาเหมือนเขาหมายมั่นปั้นมือเอาไว้แล้วส่วนงานที่เขาทำอยู่ที่อยากจะเคลียร์ให้สำเร็จนะคะเขาก็จะอดทนจะพยายามและสู้ต่อให้ได้ชัยชนะแบบนี้เลยนะคะเขามองว่าคุณน่ะดีกว่าเขานะ คนคนนี้เขาบางทีอาจจะมีการด้อยค่าตัวเองก็ได้นะ ถ้าหากเขาคุยกับคุณล่าสุดอาจจะเป็นคำว่าอยากให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าอย่าอยู่กับฉันเลยฉัน ไม่สามารถดูแลคุณได้ฉันยังมีปัญหาภาระเรื่องหนี้สินการงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นความตัดพ้ออะความรู้สึกของเรานะที่ดูไพ่นะคะ เนี่ย เห็นสายตาที่เขามองมาไหมคะในขณะที่เขามองมาว่าคุณเป็นความสุขของเขาเป็นเดอะซันนะคะอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขไม่ว่าจะเรื่องเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหนคุณก็เป็นคนที่สดใสเสมอเลยนะคะแล้วก็มองว่าชีวิตคุณประสบความสำเร็จแล้วไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จจริงๆหรือประสบความสำเร็จแบบไหนแต่ว่าในที่เขามองมาเขามองว่าการที่มีคุณได้มองเห็นคุณอะ เหมือนเขากำลังมองว่าตัวเองยังไม่ดีพออะเป็นฟีลแบบนั้นเลยค่ะแต่เขาอะมีความฝันที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะเขาอยากเดินทางท่องเที่ยวกับคุณอยากพาคุณไปเที่ยวแบบหากคุณมีความฝันอยากเที่ยวรอบโลกนะคะคนคนนี้เนี่ยอยากจะเนรมิตสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นแล้วแถมคิดเรื่อง18บวกกับคุณอะบ่อยๆเลยอะมีบ้างไหมคะที่คุณรู้สึกบางทีขนลุกหรืออะไรสักอย่างนึงรู้สึกเหมือนมีใครมาจับอะไรอย่างเงี้ยแบบแขนขาอะไรของคุณสักอย่างนึงแล้วว่ามันต้องมีอะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ <laughs> แล้วมันขึ้นในตำแหน่งของคุณอะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาอะส่งพลังงานมาถึงคุณได้นะเป็นความต้องการแบบ มันดีป่ะแล้วมันขึ้นตรงกับ ไพ่ชัยชนะอะค่ะเหมือนกับเขาสามารถส่งกระแสความต้องการมาให้คุณได้จริงๆนะคะ โอ้โห คนคนนี้อยากจะ อันนี้นะคะไพ่8ถ้วยเป็นไพ่เดินออกไพ่ move on นะคะไพ่ยกย้ายนะคะแต่ว่าเราอ่านในบริบทของต่อจากไพ่10ถ้วยไม่ได้ต้องอ่านในบริบทของ พลังงานของเขาคือเขาอยากที่จะ move อยากจะย้ายคนคนนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนส่วนไหนของโลกนี้นะเขานี่อยากจะออกมาจากตรงนั้นเต็มที่แล้วอะนะคะ เหมือนงานของเขามีปัญหารอบด้านทั้งการเงินทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจนทำให้เขารู้สึกว่า ชีวิตเขาตอนเนี้ยต้องการเริ่มต้นใหม่เขาอยากจะทิ้งทุกอย่างแบบทิ้งลงทะเลแล้วก็ move ออกมาเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะแล้วคุณก็คือเป้าหมายของเขาเพราะอะไรไพ่ใบสุดท้ายที่การเดินทางออกไปเนี่ย แล้วไพ่ใบแรกเป็นเดอะซันอะนะคะคนเราใช่ไหมคะเวลาชีวิตเจอสิ่งที่มืดมนอะ ก็ต้องเดินไปหาแสงสว่างถูกไหมเนาะแล้วคุณเป็นเดอะซันอะนะคะพลังงานของคุณดีมากๆเลยอะแล้วคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ด้วยนะเราบอกเลยนะคะอาจจะได้มี ความสำเร็จในเรื่องการงานด้วยก็ได้นะเนี่ยชาวธาตุดินคุณทำอะไรอยู่นะคะที่ทำอยู่ตอนนี้ที่คุณกำลังเขาเรียกว่าอะไรนะขมักเขม้นทำอยู่อะตอนนี้นะคะ มันจะสำเร็จนะคะคุณทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ด้วยไหมนะคะเป็นงานออนไลน์ก็ได้งานสื่อสารงานการเจรจาหรืองานอะไรที่คุณแบบขายมาส่งเขาเรียกอะไรนะซื้อมาขายไปอะค่ะหรือเป็นงานอะไรที่เกี่ยวกับ เทาๆก็ได้นิดนึงนะเนี่ยมันดีนะคะมันเขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้ dark มากนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่อาจจะขายพวก ของที่ทำให้หลงเสน่ห์อย่างเช่นพวกน้ำหอมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะสำเร็จดีนะอันนี้ขออ่านแยกไปเรื่องการงานนิดนึงดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับค่ะไพ่หนึ่งดาบไพ่การฟันฝ่าอุปสรรคไพ่การมั่นคงไพ่ความที่ว่าเลือกแล้วฉันเลือกแล้วอะไรประมาณนี้เลยไพ่ หากคุณสองคนนะคะจับมือฟันฝ่าอุปสรรคไว้ด้วยกันนะไพ่ใบนี้ออกมาสมทบและบอกคุณได้เลยว่าพวกคุณจะผ่านด่านนี้ไปได้นะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ หมายถึงคนคนนั้นก็ได้นะคะเนี่ย ไพ่การเริ่มต้นขึ้นเราตามมาด้วย10เหรียญดีมากๆเลยค่ะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะมีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะชาวธาตุน้ำนะคะแล้วก็ พิจิกนะธนูนะคะได้โอเค ทีนี้คนคนนี้ จริงๆแล้วว่าเขามีปัญหาเรื่องการงานก็จริงปัญหารอบด้านที่เขามีแต่ด้วยพื้นชะตาของเขาอะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยค่ะเขาต่อสู้มาด้วยตัวเองนะคะเป็นคนที่เติบโตมาด้วยตัวเองแล้วก็ มีอสังหาริมทรัพย์มีทรัพย์สินด้วยตัวเองไม่ได้มาด้วยไม่ได้ฟลุกได้มานะคะ โอ้โหดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยเนาะว่าสถานการณ์ต่อไปนะคะคุณและเขาจะเป็นยังไงนี่คือเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะชาวธาตุดินนะคะคนคนนั้นของคุณก็คิดถึงคุณนั่นแหละนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังไปบุกบ่าฝ่าฟันกับอุปสรรคที่เขาได้พบได้เจอนะคะเรื่องการงานนะคะแล้วก็ความรู้สึกของเขาเนี่ยคือการรอคอยค่ะอยากออกจากที่ที่เขาอยู่ตอนนี้อยาก move on อยากเริ่มต้นใหม่แบบนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะว่าพลังงานคนรักเก่าของชาวธาตุดินนะคะ คือมีความคิดที่อยากจะกลับมาแล้วว่าเราเห็นตั้งแต่ไพ่เนาะที่เห็นเนาะ6ถ้วยนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ จะมี take action อะไรไหม อยากรู้จังเลยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงเนาะคนรักขอพลังงานคนรักเก่าชาวธาตุดินหน่อยนะคะ โอ้โหเดี๋ยว เขาสับแบบรัวๆอีกทีนึง นี่ไพ่ใต้สำรับเนี่ยสับแล้วก็ยังเป็น6ถ้วยอยู่เลยนะคะไพ่มีตั้งหลายหลายใบเนาะพลังงานที่ออกมานะคะ เป็นไพ่ เรามองว่าไพ่นี้ตอนแรกขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายใช่ไหมคะในสำรับที่เราเปิดไปรอบแรก แต่อันนี้เกิดมาเป็นไพ่แรก เรามองว่าเขาจะได้อิสระ คนคนนี้จะได้เดินทางออกมาจากปัญหาที่เขาเจอนะคะ สิ่งที่เขาเจอเขาจะได้ ทำตามหัวใจได้สำเร็จ ไพ่การเฉลิมฉลองไพ่การวนกลับนะคะ แล้วไพ่สามถ้วยรู้ไหมคะว่าเป็นไพ่ของการกำเนิดเกิดใหม่ก็ได้กำเนิดเกิดใหม่ของอะไร เด็กไงคะ <laughs> เป็นไพ่ของการว่าถ้าคุณนะคะ พร้อมแล้วนะ ถ้าคุณพร้อมนะชาวธาตุดินคนคนนี้เขาอยากมีลูกนะ เขารักเด็กเขาอยากมีลูกนะคะ เนี่ย เขาจะทำงานในความสัมพันธ์นี้อย่างหนักเลย คนนี้เป็นคนบ้างานนะคะเขาเป็นคน อุ๊ย คนนี้เขาเป็นคนบ้างานค่ะ รู้ไหมคะว่าเป้าหมายของเขาในการทำงานหนักคืออะไรนะคะ คือการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เคลียร์จบเสร็จเรียบร้อยเพื่อเดินทางมาหาคุณค่ะ Knight of Cup พลังงานของอัศวินถ้วยค่ะ การตามง้อ การเดินทางนะคะ แล้วก็การมามอบความรักให้ใครหนึ่งคนที่เขารออยู่นั่นก็คือ The Hermit คนที่เงียบหายไป มีพลังงานของชาวราศีกันเกิดขึ้นนะคะ มาง้อคนที่เงียบหายไป มาง้อคนที่ไม่ได้คุยกับเขาเลย คุณไม่ได้พูดคุยกับเขาเลยหรอนะคะ ไม่แบบคือไม่มีการเจรจาสื่อสารอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะ คุณเงียบเลย คุณอยู่ในถ้ำเลย เขาจะมาเอาถ้วยมาให้คุณอยู่นะคะ เนี่ย โอเคแล้วไงต่อ ลงเอยยังไงกันคะ นั่นแหละ เดินออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ยังไงล่ะนะคะ ชาวธาตุดินคะ คนรักเก่าของคุณนะคะ ตอนนี้นะ การงานของเขาที่บากบั่นฝ่าฟันทำมาเนี่ย มันได้สำเร็จแล้ว เขาอาจจะมีการเฉลิมฉลอง อาจจะพาคุณไปดินเนอร์ คุณเตรียมตัวแบบขัดสีฉวีวรรณรอได้เลยนะคะ เขาอยากพาคุณไปดินเนอร์ค่ะนะคะ แล้วคนคนนี้นะคะ บอกเลยว่า มอบความรักให้คุณแน่นอน ภายใต้นะคะ ความเงียบงันนะคะ ใต้แสงเทียนค่ะ แล้วก็เป็นการขอเริ่มต้นใหม่ค่ะ Magician ค่ะ คนคนนี้มีความเจ้าเล่ห์นิดๆนะคะ อาจจะทำแบบประมาณว่า เข้ามาใน feel แบบ เหมือนไม่ได้ตั้งใจก่อนนะคะ แต่ที่จริงตั้งใจมาตั้งนานแล้วนะคะ คิดแผนมานะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะได้เข้าใกล้คุณนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะบล็อกเขาหรือจะเงียบไป คนคนนี้เป็นคนฉลาดค่ะ แล้วก็สามารถหาวิธีหาทางที่จะพบเจอคุณได้แน่นอน รอคอยการเดินทางค่ะ คนไกลแน่นอน 100% คนคนนี้กำลังรอคอยอยู่นะคะ การเดินทาง รอคอยการเดินทาง หรืออยากจะพาคุณออกเดินทางได้เลย เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ คุณจะไม่ได้ทันตั้งตัวเลย เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณ ตอนนี้คุณได้มาดูไพ่แล้ว คุณรู้แล้วว่า guideline คืออะไร คุณก็ต้องเตรียมตัวไว้ตลอด เพราะว่า การที่เขามาหาคุณเนี่ยเขาจะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยค่ะ โอ้โห นี่ไงคะ มามอบเหรียญให้คุณนะคะ คนคนนี้นะคะ รักคุณหมดใจเลยค่ะ ยังมีคุณเป็นคนคนเดียวนะคะ ที่มั่นคงนะคะ อยู่ในใจ พลังงานดีมากเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยมี passion กับคุณอยู่มากๆเลย และความคิดนะคะของเขาตอนนี้คือการที่เขาจะฟันฝ่าอุปสรรคที่เขาเจออยู่ให้ผ่านพ้นไปได้ละค่ะ แล้วก็กลับมาพูดคุยเจรจากับคุณนะคะ คนคนนี้ยังรักและก็คิดถึงคุณนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย คนคนนี้เขารอการเดินทางเพื่อที่จะมาหาคุณให้ได้นะคะ แล้วก็ มามอบความรักให้กับคุณค่ะนะ คนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงมากๆ รักเดียวใจเดียวนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะดูเป็นพลังงานส่วนตัวเนาะดูดวงส่วนตัวขอบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือยังสามารถมาดูได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าเราอะ ช่วงนี้อยู่ในกระบวนการของการรอที่จะเดินทางไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ ก็จะมีเวลาว่างจากวันนี้เนี่ยที่ดูจากตอนนี้เลยนะคะ ไปถึงเดือนสิงหาที่จะยังว่างรับดูดวงส่วนตัวแบบที่ไม่ต้องรอคิวอะค่ะ ที่1ชั่วโมงได้รับคำตอบเลยอะค่ะ เพราะว่าเราก็จะใช้เวลาที่ว่างอยู่อ่านหนังสืออัดคลิปบ้างแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือจะมีเวลาว่างเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นหลังสิงหาแล้วถ้าต้องเดินทางแล้ว เข้าคลาสเรียนแล้วเนี่ยก็อาจจะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่นู่นก็เวลาไม่ตรงกันด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ที่ว่างเนี่ย เพราะว่าเป็นช่วงรอการที่จะ ที่ University เปิดเทอมทีนี้ ก็เลยบอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ว่าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามานะคะ แล้วก็ทำมันมีขั้นตอนอยู่ในนั้นนะคะ จะมีบอกอยู่ว่าจะดูดวงส่วนตัวแบบ full option หรือว่าจะดูแบบเป็นคำถามเจาะจงนะคะ ถ้าดูแบบ full option ก็ราคาก็จะมีบอกราคาแล้วก็ไม่ต้องตั้งคำถามอะไร เพราะว่าเราจะเรียกพลังงานคุณมาเลยนะคะ พลังงานคุณแล้วก็พลังงานคนรักบอกหมดเลยทุกอย่างนะคะ ไขข้อข้องใจแบบกระจ่างเลยนะคะ โอเค ชาวธาตุดิน ยังไงแล้วค่ะอยาก ยังไงก็ขอให้คุณนะคะ reunion กับคนที่คุณรักไวๆนะคะ อยากได้สิ่งใดนะคะ ประสงค์สิ่งใดที่ต้องการขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายชาวธาตุดิน มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ